นามและพีพาดเดินถือแก้วโชว์สเตปล่าสุดคนดูหล้านคนแล้วสำหรับนามและพีพาดเอกพันกุนเป็นนักสแสดงหนุ่มหล่อมาาความสามารถอีกหนึ่งคนโดยเจ้าตัวก้าวเข้าสู่วงการันทรงโดยได้รับตำแหน่งได้ชี่อบอยปี2001และเป็นหนึ่งในสมาชิกศิลปินวงเฟรนและเมื่อในปี2545ซึ่งปัจจุบนันนาเป็นนักสแสดงและพิธีกรในสังกัดช่องเทสซีซึ่งถ้าใครติดตามจะเห็นได้ว่าเจ้าตัว ใช้ชีวิตเรียบง่ายติดดินมากโดยหนุ่มน้ำมักจะออกมาโพสภาพใช้ชีวิตทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์แห่งง่ายอยู่ที่บ้านอีกทางเจ้าตัวยังเปิดธุรกิจฟาร์มไก่ชนที่ชื่อว่ารับผีพัดฟาร์มที่เจ้าตัวลงมือลงแรงสร้างมากับมือเลยจริงๆจากความชอบสู่ธุรกิจที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นอกจากพื้นที่สร้างฟาร์มไก่ชนแล้วน้ำยังขุดบ่อปละเลี้ยงปลาอีกด้วย ซึ่งจุดนี้เองจึงทำให้ใครลหลายๆคนรักน้ำในความธรรมดาติดดินเช่นนี้ล่าสุดมีผู้ใช้ t ิกตอกตามอเนสกอรอนุชิตได้ออกมาโพสคลิปน้ำขนาที่เดินถือแก้โยกตามจังหวะวงดนตรีกลองยาวก่อนจะเข้าไปตีก้นนางรำที่เป็นผู้ชายทำเอานางรำถึงกับห่าลั่นกันเลยทีเดียวโดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าพี่น้ำก็อีๆมอบรางวัลให้น้องน้ำและผีพัดแน่นอนหลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ไปชาวเน็ตก็เข้ามาชมจนทะลุ 4.8ล้านครั้งพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายเลยความคิดเห็นจากแฟนคลับชมคลิป